ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐโครงการต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์ข่าวดีประจำวันที่ 1 กรกฎาคมนี้นะครับ ล่าสุดทางธนาคารธอส.เนี่ยได้มีการเปิดลงทะเบียนลดดอกเบี้ย ช่วยหนี้เสียสำหรับคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับ ซึ่งมาตรการนี้เนี่ยจะเป็นการขยายมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้สถานะหนี้เสีย หรือลูกหนี้ที่อยู่ระหว่างการปรับโครงสร้างหนี้ หรือลูกหนี้สถานะมีโจทก์ที่ยังได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับ การช่วยเหลือนี้นะครับจะให้ผ่อนชำระเงินงวดต่ำพร้อมลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้พิเศษระยะเวลา 1 ปี แบ่งเป็นเดือนที่ 1 ถึงเดือนที่ 3 เนี่ยให้ผ่อนชำระเพียงงวดละ 1,000 บาทเท่านั้น คิดดอกเบี้ยเท่ากับ 0% ต่อปี ตัดชำระเงินต้นทั้งหมด ต่อมาเดือนที่ 4 ถึงเดือนที่ 6 นั้น คิดเงินงวดจากอัตราดอกเบี้ย 1.99% ต่อปี กรณีเงินต้นคงเหลือ 1 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.99% ต่อปี เงินงวดจะอยู่ที่ 1,800 บาทต่อเดือนนะครับ ต่อมาเดือนที่ 7 ถึงเดือนที่ 12 ธนาคารจะคิดเงินงวดจากอัตราดอกเบี้ย 3.90% ต่อปี กรณีเงินต้นคงเหลือ 1 ล้านบาท เงินงวดจะอยู่ที่ 3,500 บาท หากลูกหนี้ชำระเกินที่ธนาคารกำหนด จะนำไปตัดดอกเบี้ยค้างชำระของลูกหนี้ ถ้าหากว่ามีตรงที่ค้างชำระนะครับและนี่ก็คือมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ ลูกหนี้สามารถที่จะลงทะเบียนแจ้งประสงค์เข้าร่วมโครงการได้ที่แอปพลิเคชัน GHB All หรือไปได้ที่ธนาคารธอส.ทั่วประเทศนะครับ นี่คือมาตรการที่ช่วยลูกหนี้ของธนาคารธอส.เนาะหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากติดตามข่าวสารการเงินและสิทธิสวัสดิการต่างๆจากทางรัฐบาลอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ ช่องสตางค์มีเดียจะส่งข่าวเกี่ยวกับการเงิน และสิทธิสวัสดิการต่างๆให้คุณผ่านหน้าจอ YouTube บริการนี้ช่วยเหลือกันฟรีไม่คิดตังค์ครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาล หรือจะให้สแกนข่าวจริงหรือข่าวปลอมให้ ทุกเย็นวันเสาร์ 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งสตังค์เปิดไลฟ์สดนะครับ โทรถามสดๆ ตอบสดๆ กับช่องสตางค์มีเดีย อย่าลืมโทรมานะครับ